เรื่องที่คนเนี่ยพูดถึงกันทั้งโลกก็ว่าได้วันนี้นะคะ
ครับ
ประกาศรางวัลออสการ์นะคะ ครั้งที่ 94 แต่ว่าตอนนี้ไปถามใครว่าหนังเรื่องอะไรได้รางวัลเนี่ยคนไม่ค่อยรู้ เพราะว่าวันนี้สิ่งที่รู้ก็คือวิล สมิธค่ะ เดินขึ้นไปบนเวที แล้วก็ไปตบหน้าคริส ร็อกซึ่งเป็นคนที่จะมาประกาศรางวัลในรางวัลต่อไปนะคะ แต่สาเหตุก็เพราะว่าคริส ร็อกเนี่ยไปล้อเลียนภรรยาของวิล สมิธซึ่งเป็นโรคผมร่วงค่ะ ก็เลยมีการโกนหัวมาตลอดเอาไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? <laughs> That was a nice one. Okay. <laughs> Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me.
Keep my wife's name out your fucking mouth.
Wow, dude.
Yes.
It was a G.I. Jane.
อ่ะก็คือว่าไปแซวนะคุณ จาด้าสมิธเนี่ยนะคะว่าเนี่ยทรงผมเนี่ยอยากจะเล่น G.I. Jane ภาค 2 ใช่ไหม อันนี้หนังสมัยเดมี่มัวร์เล่นแล้วก็มีการโกนหัว แต่ว่าสาเหตุที่เธอโกนหัวเนี่ยก็เพราะว่าเธอมีอาการผมร่วงร่วงเป็นหย่อมๆก็เลยโกน
โอ้โฮ
ทีนี้ตอนแรกดูเหมือนกับทุกคนจะหัวเราะกันอยู่เลยนะ
ครับ
ครับ
จนขึ้นไปตบหน้าเนี่ยก็ยังหัวเราะกันอยู่เลย
เออ
แต่พอไปตบแล้วแล้วลงมาเนี่ยแล้วก็ทางด้านของคริส ร็อกเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยล้อเล่นเฉยๆนะ แต่ว่าวิล
เออ
สมิธไม่ล้อเล่นละเนี่ยที่ตะโกนกลับขึ้นไปเนี่ยก็คือพูดว่า
เออ
อย่าเอ่ยถึงชื่อภรรยาของฉันออกจากปากของคุณแล้วก็มีคำหยาบเนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะคะตอนนั้นนะทุกคนคงรู้แล้วแหละว่าไม่ได้ล้อเล่น
อืม เออ
ไม่ได้ acting ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะคะอ่ะทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคริส
ครับ
ร็อกก็เลยบอกว่านี่คงจะเป็น ครั้งประวัติศาสตร์เลยนะของวงการทีวีอ่ะก็ผ่านไปทีนี้ตัวของวิล สมิธเองค่ะตอนหลังเขาก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะ เป็นนักแสดงชายยอดเยี่ยมเนี่ย คือไปเล่นเป็นคุณพ่อของวีนัสกับเซรีนาวิลเลียมส์ในหนังชื่อ King Richard แล้วก็ได้พูดขอโทษนะกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเขาก็น้ำตาไหลไปด้วย แต่เขาบอกนะคะเขาไม่ได้น้ำตาไหลเพราะว่าได้รับรางวัลนะ แต่เป็นเพราะว่าได้ฉายแสงสปอตไลท์ไปยังทีมงาน แล้วก็แสดงเรื่องราวของตระกูลวิลเลียมส์นะคะ แล้วก็บอกปิดท้ายด้วยนะ บอกว่าหวังว่า Academy เนี่ยจะเชิญผมกลับมาอีกนะ
อืม
แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยคริส ร็อกก็ไม่ได้ไปแจ้งความอะไร ในขณะที่ตัว Academy เองก็มีการทวีตออกมานะคะว่าไม่ส่งเสริมความรุนแรงค่ะ
ครับ
อ่ะ ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่แบบทุกคนตกใจอะ
อา
ครับ
ตะลึงอะว่าเฮ้ยทำไมไปตบอะไรกันบนเวทีแบบนี้
ครับ
เออ
อะนะคะ
อา
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะบนเวทีเลยอะ
ใช่
ใช่ครับเออ
ใช่ เนี่
เออ
แล้วในโลก
ยค่ะ
Twitter ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากเลยใครได้รางวัลไม่สนใจแล้ว
ครับ
ใช่
บางคนบอกว่าผิดทั้งคู่อะ
อ่า
คือ
อืม
ไม่ควรจะใช้ความรุนแรง
ครับ
อ่า
แต่อีกบางคนบอกว่าอ้าวทำไมต้องไปล้อเมียเขาด้วยอะ
ครับ
เออ
เออคนรักเมียก็ต้องดูนะ
เขา
ครับ
คือเขาบอกว่าไม่ใช่เพราะว่าตั้งใจอยากจะทำเท่อะไรถึงโกนศีรษะแต่ว่าเขา
ครับ
อืม
เป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
เขาก็เลยจะต้องโกนเอามาล้อเล่นกันทำไมแต่บาง
นั่นน่ะสิ
ครับ
คนก็บอกว่าอ้าวก็ในวงการอเมริกันเขาก็ล้อกันอย่างนี้แรงๆกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอแล้วตอนแรกก็
เออฮะ
อ่า
ดูเหมือนก็จะหัวเราะด้วยทำไมอยู่ๆจะมาโกรธอะไร
ครับ
ใช่
แต่หลายคนก็บอกเฮ้ยแต่ยังไงขึ้นไปต่อยเลยเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องป่ะ
มันก็เกินไป
ใช่ฮะบางคนบอกว่าคือเวทีระดับโลกแบบเนี้ยเราไม่ควรจะเห็นภาพความรุนแรงมันออกเวทีระดับโลกอ่ะ
อืม อ่ะใช่ใช่ก็นี่คือหนึ่งในเวทีที่มีคนดูมากที่สุดในโลกเวทีหนึ่งนะฮะ
นี่ฮะ
แต่ทุกวันนี้ยอดคนดูก็
ใช่
เริ่มร่วงใช่ไหมฮะ
ร่วงไปเรื่อยๆ
ครับ
เนี่ยฮะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ